มาแล้วมาแล้วไม่กลัว ตัวจริงมาแล้วอย่าไปกลัว ลุย บวกเลยบวกเลย จะไปกลัวเออ กูมีโล่แล้ว
โอ้โหมา ไปดิ มึงเอาดิมึงบอกว่ามีโล่เอาดิ
เอาดิเอาดิเออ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 
เอาเลย เอาเด้เอาเด้
เอาดิ
เอาเด้เอาเด้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาแม่งเลย
เออ เออเออ เอาดิเอ้ย เอาดิเอาดิ
เอา
เอาดิเฮ้ยเอออุ้ยไอ้เหี้ยจนมุมติดแล้วติดแล้วมาดิ เอาดิ เอาดิเออ เอาโอ้ยไอ้บอลหัวกูโอ้ยไอ้เหี้ยหัวกูไอ้บอล มึงจะตีหัวกูเนี่ย หัวมึงจนมุมมึงก็ตีที่ไม่โดนหัวกู อุ้ยโลกูพังหมดแล้วมีสองเล่มเป็นเรื่องแล้ว
ไงล่ะไอ้ใจกูโดนฟันไปรอบนึงแล้วอ่ะกูบอกแล้ว
มีสองเล่ม
โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย
ไม่โดนผมหนังเหนียว
เว้ยเอาดิ เว้ยอ่ะ
เดือดจังวะ
เฮียมีสองเล่มไอ้สัตว์ไม่เดือดได้ไงแล้วเรามีเฮียอะไรอ่ะ
ไปทุกคนแชร์ไปก่อนทุกคนเร็วๆ
แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป
มาเป็นเรื่องนะ
เนี่ยถือกล้องมา
ไป
เฮ้ยเอาแล้วไอ้สัตว์
จริงมาแล้วแม่งกูขยี้ตาก่อน
เดี๋ยวไอ้สัตว์กระเด็นเข้าตาอ่ะ
ฝุ่นเข้าตา
ฝุ่นเหรอ
เฮ้ยเอาแม่งเลย
เจอโลกกู
เออ เอาแม่งเลย เอาไปดิกลัวอะไรอ่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย มึงเอากาดเข้ามาก่อนก็ได้มั้ง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ดูแม่งดูมันฟันดิ
นั่น เพราะกูบอกแล้วมันเป็นมีดไอ้
เหี้ย ฟันขาดเลย
กูเห็นแล้วกูตูเห็นอยู่มีสอง
เหี้ย
เหี้ยฟันขาด
เล่ม
อยู่มีด
เลย
สปาร์ต้าหรือเปล่าวะ
เออ
ใครแม่งบอกกูไม่เป็นมวยวะ
เดี๋ยวเอาไม่ได้เอาไม่เลย
ขึ้นเลย
เอาดิเอาเลย
ไปดิไปดิไปสิ
เออ
ไปเลย
มึงอะเอาดิ
เอาสิ
เอาดิ เอาไอ้เหี้ยโถเอ้ย
เอา โถ
กูคิดว่าจะแน่อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปตามกันต่อที่ แก๊งซ่า พาหลอนเออ
พี่นพ
ไอ้นบไอ้สัตว์เอาวอไปด้วย
มาเอาวอ
คิดว่าเดินตามกูมา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูส่งเพจก่อนเดี๋ยวกูมาไอ้เหี้ยแม่ง
มาเอาวอก่อน
ทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปก่อนนะครับผมแชร์ไปก่อน
ไปเดี๋ยวเราทุกคนไปตามกันต่อที่แก๊งซ่าพาหลอน
เจอของจริง
เฮ้ย
บอกไว้ก่อนนะใครที่ยังไม่เข้า VIP
เฮ้ย รู้จักของจริงเปล่า
รีบสมัครกันเข้ามา
ไฟนี้อะไรวะเนี่ย
บอกไว้ก่อนเลยนะ
ไหน
เดี๋ยวพอเขาขึ้นเวที
ไฟฉายไง
มึงไม่ได้เข้านะกูบอกไว้ให้มึงไปดู
ไฟฉายจิ๋วผม
โอ้
อีก
ไฟฉายโดเรมอน
โห ไม่น่ามีหรอก
แบตหมดเหรอ น้ำมันไม่เป็นไรมาบอลไปผม มาเลยกูมาแล้ว
ไม่น่ามีหรอกเอามาทำไมไม่รู้ เฮ้ย
รู้จักเปล่า
เดี๋ยวเจอนบบางคู
เดี๋ยววะ
เนี่ยเพราะไอเนี่ยมันบังมองไม่เห็น
มันก็ต้องบังดิมันมีมีดอะบอล
แล้วก็ไม่เห็นมันด้วย
เห็นผมเห็นอยู่นี่ไง ไม่ใช่มันฟันมาเมื่อกี้มันฟันขาดเลย
ก็ดูโหดูมีดมันคมไม่คมแม่งฟันขาดเลย
โอ้แล้วเนื้อจะเหลือเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห
เล่นมีดเหรอ
หมูบ่าช่อเลยนั่นน่ะ เฮ้ย
วะ
ระวังนะเผื่อแม่งแอบเอ้ยพี่นพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หัวเหี้ยสองเล่มเลยสัตว์
มาดิบอลไอ้เหี้ย
ผมไม่มีอะไรบัง
คนเล่นกูน่ะ
ไอ้เหี้ย
พวกมึงมาคนเล่นกูเลย
ผมไม่มีอะไรบัง คนละเล่มอะไรสมุดเหรอ พี่นพถอยมาไอ้เหี้ยเอาไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ย เอามาเอามันไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย คนเล่นไม่ได้
อะไรสมุดเหรอ
หนังสือ
เอาหนังสือ
เฮ้ยจะเริ่มที่เป็นสามกระบอกแล้วเว้ย เขาหลามอ่ะเอาเปล่า
เฮ้ยกินข้าวหลามเปล่า เอ้าพี่นพกวนตีนมันเองนะ เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวค่อยๆคุย
มึงแตะแบ่งคนได้ป่ะ
เฮ้ยใจเย็นก่อน
คนได้ป่ะ มึงถอยถอยดิถอยดิ อ้าวแล้วมึงถีบทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อน เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
รหัสไหนรหัสไหน
อะไรวะ เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็นก่อน
ถ้ามันต้องเข้านี่ก่อนเข้ารถบางคุ พอเปลี่ยนเข้าเฟซบางคุเสร็จปุ๊บแล้วก็จิ้มเพจเลย
โอเค รู้เหตุนะ
เฮ้ยแล้วมองกลับไปไหมอ่ะ
อ้าว
เรียกพ่อเขยหรือเปล่า
ด่าพ่อแม่งเลย
ไอ้พ่อเนี่ยวะ
เฮ้ยพ่อของใครวะ
แม่ง ท้ามวยคนละเล่มแต่แม่งไม่กล้าทิ้งให้เรา
เออ แล้วก็เสือกไม่วางทิ้งไว้ด้วย
มึงวางนี่ไว้อะกูกล้าบวกอยู่แล้ว เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยฟันเป็นหมูบ่าช่อเลย
แม่งควัก
ไอ้เหี้ยดู
คิดว่ากูเป็นไอ้นี่มั้งการ์ตูนมั้ง
เออเหี้ยฟันแบบขาดวิ่นเลย
นี่มีบังเอาโล่บัง
ไม่พี่อะมีผมอะไม่มี
ไม่โดนตะบอลหรอกเพราะว่าพอผมเอานี่กันให้อยู่ผมไม่เห็นหมดเลยพอฟันมาผมฟังได้หมด
โอ้ จะรู้ได้ไง
รู้
เกิดแม่งวิ่งอ้อมมาหาผมอะ
มันมาคนเดียวไม่ใช่เหรอแล้วพวกมันอ่ะ
พวกมันอยู่ข้างในไง
เฮ้ยไอ้อ้วนเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้อ้วนหัวหน้ามึงอ่ะ
เฮ้ย
ทุกคนครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ทีนะครับผมแชร์หน้าเฟซเปิดสาธารณะให้ผมนิดนึงแชร์เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับผม
เออมันเล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเล่นมายากลเหรอ
เฮ้ย
เล่นมายากลเหรอ
ไฟไหม้เลยเฮ้ย
มึงเล่นมายากลเหรอ พี่นพระวังนะ
บอลดูก่อนนะบอล
ดูอยู่ ระวังข้างนี้อย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่นพ
ไหนหมด ฮะ
อะไรอยู่ตรงข้างท้ายวะ
ขายไหนอ่ะ
ท้ายโรงงานนะ นู่นท้ายประตูนู่น
นู่นเหรอ
เออประตูอ่ะ
มันมีหญิงชุดขาวอยู่ตะบอล
เนี่ยผมมองอยู่นี่ไง ตรงเอ้ยตรงนู้นน่ะ
เฮ้ย รับมีดเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รับมีดเหรอ
พี่เป็นผู้หญิงชุดขาวเหรอวะ เฮ้ย
มึงเล่นลิเกเหรอ
อ๋อเสียดายตังค์ใช่ครับเสียดายตังค์พิสิทธิ์มาก และมันไม่คืนด้วย
เอาตังค์คืนมาเลย
ระวังพี่มันแอบอยู่เนี่ย
เอากระบังก่อน
นี่มันแอบอยู่นี่
ไหน
อยู่มุมนี้นี่ไง มุมขวาเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใครเดินมาวะ
ไหนนะบอลมีใครเดินมา
ข้างหลัง
หลังใคร
ไม่
ไหน
เมื่อกี้มาเสียงเหมือนอยู่ตรงเนี้ย
ตรงไหนวะ
นี่
นี่เหรอ
เออทางนี้อ่ะ
ไม่มีใครหนูวิ่ง
มันเป็นเสียงเดินมา
เฮ้ยไอ้อ้วนเหรอวะไอ้อ้วนหัวหน้าแก๊งมึงอ่ะลูกพี่มึงอ่ะ ไอ้เบาหวิวอ่ะ
เฮ้ยมันเงียบพี่ระวังก็มันอยู่นี่ไง
ไหนอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเนี่ย นี่
โอ้ย
ดูตรงมุมนี้สิเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
อ๋อในกระจกนั่นเหรอ
เนี่ยมันแอบอยู่เนี่ย
อ๋อแอบอยู่นี่เหรอ
เออเนี่ยมันแอบอยู่ตรงนี้เนี่ย
แอบนี่เหรอ
ผมเห็นอยู่เนี่ยมันแอบอยู่เนี่ย
เฮ้ย นี่นะ หัววางเขาอยู่
ระวังระวังมันอยู่นี่
ตรงนี้ไม่มีแล้วเรารู้แล้วเราต้องปิดมุมก่อน
เนี่ย ไอเนี่ยไอตัวเมื่อกี้เนี่ยอยู่นี่
เฮ้ย ไอ้อ้วน
เนี่ยมันโผล่หลังอยู่เนี่ย
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนน่ะไม่อยู่แล้ว
แป๊บนึงกูมีของมาให้มึง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยก่อน
เอ้ยเดี๋ยวมีของมาให้
อ้วนกูมีของมาให้เอาเปล่าเอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูมีของมาให้ พี่นพถอยมาดิ
มานี่ กูเองเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยไอ้สัตว์เดี๋ยว
อะไร
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮียเดี๋ยวกูหาเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยไอ้นบเอาแม่งเลยเอาเลย เอาแม่งเลยเฮ้ยระวังระวังระวังมึงกันไว้ก่อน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 กันไว้ก่อนไอ้เฮียเดี๋ยวโอ้ยไอ้สัตว์อะไร โอ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวไอ้
หอยเหี้ยหอยเหี้ยอะไรล่ะ
แม่ง
ไม่จับมันวะ
จะเอาอะไรไปจับมันน่ะ
เอาอะไรไปจับไอ้เหี้ย อาวุธกูก็ไม่มีสักอย่าง
ดูมั่ง
มึงจะบ้าเปล่า
โอ้ถ้าเป็นแขนกูขาดแล้วเนี่ย
ฮะขาดไหมนะ
ไม่ได้ถือไม้จิ้มฟันนะเว้ย
เดี๋ยวนะ
แหมจะให้เข้าไปจับมันไม่ได้ถือไม้จิ้มฟันนะ
มึง ดูสภาพนะ
นี่ดูสภาพ
ฟันยับเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูมีของมาให้มึงไม่เอาเหรอ
เออ
เฮ้ย
มึงจะเอาอะไรให้มัน
วางก่อนมึงไม่เอาเหรอ
เฮ้ยกูมีบุหรี่เอาเปล่า
เออ
เฮ้ยดูบุหรี่เปล่า
เอาเปล่า
1,600 ท่านช่วยกันแชร์หน่อยนะใครที่อยากจะสมัคร VP จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะตอนนี้ด่วนเลย
อย่าฟัน
มันลำดาบเก่งเหมือนมันเหมือนแบบ เฮ้ยมันคือใครวะมันไม่เห็นพูดมันก็แค่บอกว่ามันจะฟันเราอย่างเดียวเลย
เฮ้ยกูไม่ทำอะไรก็มึงเว้ย เออตามคืนมา
เออ
ตามคืนมา
ชวนเอาเลยเอาแต่ถอยถอยเอาคุณ มีอะไรอ่ะมือ
มีไฟฉายเอาอะไรอ่ะจะเอาอะไรสู้กับมันอ่ะ
เอาอะไรไปสู้ แล้วดูดิแหกนะฮะทุกคนจ๋า
พี่นพเอา
เดี๋ยวกูหาก่อนเผื่อกูอาจจะเจอหลักฐานชั้นเด็ดชั้นดีอีดอกไหนวะ
ดูมันฟัน คิดว่ามันถือไม้ที่ฟันอยู่หรือไง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เจ๊กอ๋ออยู่นี่ไอ้ตะบอลนี่เราได้แล้ว เออนี่ เรามีอีกเอาแม่งเลยนี่เอาเลย
มา
ว่าแล้วกูต้องเจอบ้างแหละไอ้สัตว์ มึงซ่อนไว้ไหนกูฟันได้หมดอ่ะกูบอกเลยเอาดิ
ดูให้ อ้วน
พอน้าเสร็จปุ๊บนะหวดเลยเออหวดไปเลย
หามุมก่อนตามก่อน อ้วนไหนวะ เอาบุหรี่เปล่า เฮ้ยเอาบุหรี่เปล่า
เออทุกคนนะขอบคุณนะใครที่กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะฮะทุกคนนะเอ้ยแต่ทำไมมันเงียบไปอยู่วะ
เฮ้ยมันเงียบ
ไอ้นบไอ้สัตว์มึงเอานั้นกันตัวมึงไว้ก่อน
พี่นพระวัง
ไอ้เหี้ย
นี่เสียงมันอยู่นี่
เฮ้ยเอาบุหรี่เปล่า
ใช่
เฮ้ยเสียง
เรา
ไอ้เบิ้ม
เฮ้ยมันอยู่นี่
ไอ้เบิ้ม
สรุปมันชื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ชื่ออะไร
ไอ้เบิ้มไอ้อ้วน ลูกพี่อยู่ไหน
เฮ้ย
เอาตังค์คืนมา
เออ
กูมาเอาตังค์แล้วกูก็กลับแล้วเนี่ย เร็ว
ระวังนะ
ได้
ดูก่อน
ประมาณ 70%
เดี๋ยวนะ
ดู
ไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่มีว่ะ
ไปไหนวะ
ปาเปิดทางก่อนทุกคน
เฮ้ยเอาบุหรี่เปล่า
เฮ้ยอยู่นั่นไง
เฮ้ยมึงวางมีดก่อนมึงวางมีดก่อนเดี๋ยวกูบุหรี่ให้
ตาบอลเตรียมพร้อมตาบอล
มึงวางมีดก่อน
เตรียมพร้อมเอาดิเอาแม่งเลยเอาเฮ้ยอย่าเหี้ยเอาเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาเลยตาบอลตี ตะบอลตีตะบอลตีตีแม่งเลยตีเลย มึงบอกไว้ตีมันนี่มันนี่ เอาดิเอาดิเอาดิเอาสิไอ้สัตว์เอาสิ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 เอาแม่งเลย โอ้ยเอาแม่งเลยเย็ดแม่งเอาแม่งเลยเอาแม่งเอ้ยเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละเรากันไว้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  กันไว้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  เดี๋ยวมึงไหวเปล่ามึงไหวเปล่าไม่ไหวถอยมาถอยก่อนถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไอ้สัตว์ถอยก่อนไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้วลูกเงียบหมด
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
เล่นลิเกอะไรวะ
โอ้ กูละเหนื่อยกูตีหัวมันโดนด้วย
เฮ้ยเอาบุหรี่ว่า
1,700 ท่านอีดอก เดี๋ยวแล้วกูจะไปหาหลอดไฟที่ไหนได้อีกวะเนี่ย
ไม่มี
อ่ะจุดให้มันดิ
ไม่มีไฟแช็ก
ตีแล้วตีโดนด้วยเมื่อกี้
เออ โอ้มีดแม่งสองเล่ม ไม่แดงเลย โอ้ยบวมหมดเลย เฮ้ยกูไม่มีแช็คหรอกมีแช็คเหรอวะเฮ้ยมีไฟแช็กให้ยืมเปล่า
อ่ะมึงจะไปถามมันทำไมอ่ะ มึงจะไปถามมันต้องมีดิเพราะมันกูเห็นมันเล่นไฟอยู่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาบุหรี่เปล่า
เดี๋ยวพวกบุหรี่ให้
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดินเอาบุหรี่ไปให้
เจรจากันมาตามมาคืนกู
ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวกูกลับแล้ว
ข้างนอกไม่มีเลยฮะมีแต่หลอดไฟเท่านั้นเอง หาหลอดไฟได้เท่าที่มีนะฮะ
มา
นี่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 
คืน กูกลับแล้ว
นี่นี่นี่เจ๊เด็กเจ๊ถืออย่างเงี้ย มาอยู่ไหนวะ ไอ้นบไอ้สัตว์อยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ย กูมาตัวเปล่าแล้วกูบุหรี่ให้
อ่ะ
เฮ้ยวางมีดมาคุยกันก่อน เฮ้ยเราเดินเข้าไปตัวเปล่าเดี๋ยวเอาบุหรี่เข้าไปให้
นี่ถ้าสมัยเรายังอยู่กันอยุธยานะกูบอกเลยนะ
เฮ้ยวางมีดก่อน
ข้าศึกพม่าก็คงจะไม่ตีกรุงศรีอยุธยาแตกแน่กูบอกให้
เอาเฮ้ยวางบุหรี่ไว้แล้วเดินมาเอา
กูอยู่ตรงนี้นะกูอยู่นี่นะ
เออ
มึงเห็นไหมเนี่ยมีเนติด้วย
วางมีดก่อนแล้วเดินเอานี่บุหรี่อยู่นี่
อุ้ยเดี๋ยวนะ สัตว์
เฮ้ยวางมีดก่อน
เหมือนอยู่แถวนี้ เฮ้ย
เฮ้ยวางมีดก่อนนี่บุหรี่อยู่นี่
เฮ้ยกูมาคุยดีนะเว้ยกูไม่ได้มาหาเรื่องกูมาตาม
เนี่ยไม่มีอะไรแล้ว
หลังใช่เจ๊ต้องระวังหลังไม่มีเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยบุหรี่เอาไว้ให้แล้วไง มึงไม่ต้องการด้วยสัตว์เอาเฮ้ยอุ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 ้ยเฮียเดี๋ยว เอาดิเอาดิเอาดิไอสัตว์เอาดิเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยตีแม่งเลยเรียกเอา เดี๋ยว ไอ้นบถอยไอ้นบถอยถอย ไอ้เหี้ย
ไอ้บุหรี่นั่นน่ะมันดูเลย
นั่นน่ะวางบุหรี่ไว้มันดูดเลย
เมื่อกี้เคลี้ยงไปโดนมาแล้วแม่งชะงักเลยดูมันเดิน ดูแม่งเดินดิ
เหี้ยเดินกวนตีนที่หาย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยมึงเด็กช่างเหรอ
แม่งเหมือนเด็กทรงเด็กช่างเลยสัตว์
เดินหน้าวิ่งแล้วก็จะโดดถีบที่หาย
เอาแม่งเลยแม่ตะบอล
มีมีด มีมีดครอบแล้ว
แกคิดว่ามันถือไม้จิ้มฟันอยู่เหรอ
เราแม่งไม่มีอะไรเลยอ่ะ เห็นไหมทุกคนยังบอกเลยนะว่าฟอร์มเด็กช่างด้วย
เฮ้ย นี่เจรจาก็จะเอาตังค์ที่สุดไทยมันไม่ให้คืนนะเนี่ย
ตัง สรุปตั
มันก็ไม่คุยด้วยไอ้เหี้ย
งพิสิทธิ์อยู่กับมันอีกเหรอ
10,000อ่ะ ก็10,000อ่ะยังไม่คืนเลย
ก็ 10,000ไง
ยังไม่คืนอีก เชี่ย
ไม่ใช่ว่าถ้าได้ตังค์คืนเนี้ย เหลือน้อย
เอาไง
10,000มันให้มาสัก 3,000 4,000 เนี้ยที่เหลือมันเอาไปแล้วออกไปเลยมันก็จบไง แต่มันไม่ยอมให้ไงแล้วมันก็มาจะฟันเนี่ยแหละ
อ๋อไอสัตว์น่ะเห็นมีแต่คนบอกหัวตาก็จริงๆก็บอกว่ามันคือมีด
โอ้โหทั้งหัวตัดทั้งไดย่า
ไอ้เหี้ย
ก็บอกอยู่ว่ามันมีด
ฟันแคบๆคิดว่ามี
ตรงเด็กข้างเลย
ที่ยึดมันไปเอามาถ้าสมมุติว่าไปยึดอะไม่มันไม่ได้อะไรหรอกแต่ถ้าพลาดมาเนี่ยแหกเลยนะ
ลิเก โอ้ เลิกอ่ะ
แหกนะทุกคน
ไหนวะ เฮ้ยแล้วพวกไหนวะพวกอ้วนอ่ะหนีเหรอ
น่าจะหนี
ไอ้อ้วนไปไหนอะ
ว่าไงหมวย
เอาแม่ง
จับแม่งเลยไหม
สัตว์เอ้ย อะไรนะทรงแบบนี้เดินแบบนี้ใช่ไหมทรงแบบนี้เดินแบบนี้
แม่งเจอ ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยก่อน
เหี้ย
ไอ้บอยเพื่อนไหนวะ
มันเงียบไปไหนแล้ววะ มันเงียบไปไหนแล้ววะแต่บอลไปเอากล้องแกมา
เฮ้ย มันก็แอบอยู่นั่นอันนี้มา
อ่ะมาแล้วเหรอกล้องแกมาแล้ว
เฮ้ยหมวยได้ยินไหมได้ยินไหม
อ่ะ
ฝากถือแป๊บนึงนะได้ขอไปกินน้ำก่อน
เปิดสวนนะ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้อ้วนมันไปไหนวะเห็นแต่ไอ้ผอม
ไม่ได้ดูเหงื่อท่วมหมดเลยดูเดี๋ยวอาบน้ำเนี่ยท่วมหมดแล้วเนี่ย
นึกออกแล้วมั้ง
ชวนแชร์หน่อยทุกคนช่วยแชร์หน่อย
มันบอกว่าแค่มันแล้วกูเหงื่อไม่ท่วมตรงไหนนะไอ้ดอก
เฮ้ย เอานี่ก่อนเอาบังกันน้ำก่อน
ทำไมวะ
กันไว้ก่อน แหกมาไม่คุ้มกันนะ
เฮ้ยเอาตังค์มาเลยกูสั่งจะขอ 3,000 นะ
อ่ะ
แบ่งคนละครึ่งนะ
ไอ้เหี้ยเงินพิเศษ มึงไปแบ่งกับแบ่งกับมันทำไมอ่ะ
เป็นรอยมีดเลยน่ะ
ก็มันขาดไงก็มันฟันไง
ไม่แบ่งคนละครึ่งแบ่งคนละครึ่ง เอาเปล่า ไหนวะ มึงไม่ให้ไม่ผีหลอกเว้ยกูบอก
อ่ะเดี๋ยวไปส่งกล้องนะทุกคนใครที่ยังอยากเข้า VIP ตอนนี้นะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะตอนนี้ยังทันนะเพจนี้เป็นเพจเดี๋ยวมีเพจอีกประมาณ 2-3 เพจจบเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวเราจะเข้า VIP คราวนี้ VIP เนี่ยเชื่อได้เลยยกขยงกันเข้ามาแน่ นะเดี๋ยวเราไปตามต่อเพจไหนวะ เพจไหนเนี่ยอันนี้เพจไหน
ตาผมผี
สาบส่งผีขอหน้ากล้องหน่อยทุกคน ขอหน้ากล้อง นะ
เจอเจอกู
ไม่หรอกมันต้องแบบว่า ไอ้นี่เว้ยไอ้นบ มันต้องแบบว่า
เจอ อ่ะถือก่อน ตาตรงผี
เดี๋ยว
แป๊บนึง ไอ้บอลเข้ามาหามึงที่แบบ
ไม่หรอกเดี๋ยวเอาหน้าส่งมาก่อน สาบส่งผีนะทุกคนไปกันต่อที่สาบส่งผีเดี๋ยวเนี่ย
หมวยถ้าบอลเข้ามาขอเครื่องส่งเลยนะ
ได้ยังเจอยัง
ทุกคนครับใครที่เข้ามาใหม่นะรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้หน่อยนะครับผม
เออ
ใครกดติดตามกลัวไม่แจ้งเตือนนะเห็นปุ่ม3ปุ่มมะจิ้มปุ่ม3ปุ่มแล้วมันจะขึ้นคำว่าผู้ติดตาม
อ่า อ่ะ
พอจิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมีให้เลือก3อย่าง
เออ
เลือกอันสุดท้ายนะมันจะขึ้นว่า รายการโปรดจิ้มรายการโปรดไว้โพสก็จะแจ้งเตือนไลค์ก็จะแจ้งเตือนแค่นี้ง่ายๆเลยทุกคนทุกเพจเลยนะ
สาบส่งผี ไปที่กู๊ดเอาดิกู๊ดเอามีป่ะกู๊ดเอายังไม่แชร์เหรอ
เหงื่อท่วมอย่างนี้ทุกคน คราวที่แล้วโดนไปรอบนึง เขาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมนะเพจแก๊งซ่าพาหลอนนะครับผมตอนนี้ยังเปิดรับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี support รายการอยู่นะครับผมนะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับดูอยู่เรื่องมาเจอไลฟ์นี้หรือคลิปนี้ดูย้อนหลังนะครับผมอยากลงงานโปรโมทโฆษณา
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้อ้วนไอ้ผอมไอ้แห้ง
สามารถ ทักแชท inbox เพจได้เลยนะครับผมนะทักมาสอบถามรายละเอียด
เออมึงดูมันด้วยนะ
rate ราคาได้เลยนะครับผมนะ
มึงดูมันด้วยมึงดูมันด้วยไอ้สัตว์กูระวัง
การันตีเรื่องการทำงานนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมงานไหนผิดพลาดผมซ่อมให้ฟรีเลยนะครับ
เออ เออ
ฝากเพจแก๊งซ่าพาหลอนไว้พิจารณาด้วยนะครับผม
เอ้ยมึงต้องระวังตัวกันด้วยนะไอสัตว์มาเปิดกล้องในนี้ด้วย
กูไม่กลัวหรอกผมบอกเลยกูมีบังโล่อยู่
เฮีย
หาเพจไม่เจอ
หาเพจไม่เจอเอาแล้วไอสัตว์เจ้าของเพจอยู่ไหน เร็วดิเขาหาเพจไม่เจอ
ทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนทุกคนนะแชร์กันไปทุกคนสองช่องทางใครยังไม่แชร์เราแชร์เลยใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเลยเข้าใจไหม
เออ เออ
ถ้าไม่แชร์ไม่กดติดตามเราไม่ชอบนกไม่ชอบเข้าใจไหมทุกคน
อะไรวะหาไม่เจอ
แชร์ให้เราที
สาบส่งผี
เดี๋ยวนี้พวกเรามาแล้วทุกคนแชร์ให้เราหน่อย
นี่ไง เนี่ย
อ่ะ
แต่ของผมหาไม่เจอ
อ่ะ
เนี่ย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ย
เครื่องไหนวะ
เต้ยเจอแล้ว
นี่ไง
นี่ไง
อันนี้
เนี่ยสาบส่งผีนี่ไง
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวไปส่งต่อ
ไปกดติดตามไป
อ่ะ ทุกคนนะไปตามมาต่อที่สาบส่งผี เดี๋ยวไป โยกไปเลย นี่สาบส่งผีแล้วไปกด ติดตามไว้จะได้ไม่พลาด เอา
เอาเหี้ยอะไร เอาอะไรมึง
แล้วมึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เอาวอให้เขาอ่ะ
อ่ะมึงเอาวอให้เขาสิเอาไอ้เหี้ยกูไปส่งคนก่อน เดี๋ยวเราไปตามต่อนะสาบส่งผีแบบนี้เลยนะไปโยกไปเลย นะโยกไปโยกไปโยกไปได้เลยจากตอนนี้ ใครที่อยากจะเข้า VIP ตอนนี้ยังสมัครทันนะยังได้อยู่นะเอาแล้วดอกหนึ่งแล้ว ดอกหนึ่งแล้วดอกหนึ่งแล้วไปเลยโปรโมชั่นตอนนี้ยังไม่มีจ้าตอนนี้ยังไม่มีนะเป็นต้นเดือนใหม่ของมีนาคมนะยังไม่มีนะฮะทุกคนนะใครอยากสมัครตอนนี้นะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย นะไปเลยโยกไปเลยจ้ะโยกกันไปได้เลยไปสาบส่งผีกันนี่ว่ะนะฮะนี่เลย เจ๊ก็เดินออกมาแล้วก็ออกมาเปิดให้ ไปไปไปโยกไป ไปเลยไปเลยไปเลยนี่ สาบส่งผีเจอไหมถ้าไม่เจอไปหากู๊ดเอาท์นะฮะไปหากู๊ดเอาท์ หรือเฟซพี่หมวยนะฮะไปได้เลยนะ เฟซพี่หมวยแชร์สาบส่งผีอยู่จะได้หากันเจอใครที่เข้าไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ นะโยกกันไปได้เลยนะฮะไปตามกันต่อที่สาบส่งผี นี่ยาวๆเลยบอกเลย ยาวๆเลย ที่อะไรเนี่ย อะไรของมึง
กูไม่กลัวพวกมันเดี๋ยวรอ
อะไร อ่ะเดี๋ยวไอสัตว์
เดี๋ยวกูเข้าไปช่วยด้วย ทุกคนแชร์ไปไป
อ่ะไปเร็วต่อเลยสาบส่งผีไปเจอกันที่นู่นเลยนะฮะ ไปเลยยาวๆกันเลย ไปกันยาวๆเลย ไปไปไปโยกไปเลยโยกไปเลย โยกไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย นะอุ๊ยไอสัตว์กูตกใจไอ้เหี้ย ไปเดี๋ยวเจ๊ไป กินน้ำสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวไปช่วยมันต่อ
ไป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 
ป้องกัน ตัวกันเองด้วยนะไป